สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง RyNow นะคะ ก็จะเป็นรายการใหม่นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงโควิด ก็เลยไม่มีอะไรทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร
จะมาแกล้งเพื่อน
แกล้งเพราะว่า
คือย้อนไปเมื่อสองสามปีที่แล้ว ลี่เกิดมีคนอื่นทาดา
ทาดา
เออ ประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้น ก็คือมีคนอื่น แล้วในเหตุการณ์นั้นลี่ก็โกหกนะว่าจะไปหาเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อน ซึ่งลี่ไปจริงๆนะ แต่ว่าไม่ได้บอกไงว่ามีใครบ้างอยู่ในนั้นสองในสามคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งก็ทำให้ลี่รอดจากดาวบุดหวิดแต่ก็สุดท้ายก็โดนจับได้
อืม
แล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นน้องรักของลี่เลย นั่นก็คือออย ก็คือจะออกรับแบบแทบทุกเรื่องให้ลี่อะ
แต่ออนไม่แต่ออนไม่ได้อยู่อยู่ในสถานการณ์ที่ตอนลี่ทำตัวไม่น่ารักไง
แก้ตัวให้ เข้าใจแต่คือตอนเนี้ยคือออยยังไงก็เข้าข้างเธอ
เออ
อันนี้ฉันมั่นใจว่าฉันอาจจะเสียแต้มไปหนึ่งแต้ม
ตอนนี้เรามีแต้มทั้งหมดสามแต้มก็คือมีออยวีนัทแล้วก็หญิง
อืม
สามแต้มนี้จะรักลี่ขนาดไหนหรือว่า เอ๊ะ จะเริ่มแบบ เออ เอ็นดูไปทางนาแบบเออกูเข้าใจมึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้อง
งั้นเราเริ่มโทรกันเลย
โอเค อ่าสายแรกเดี๋ยวมาดูกันที่ออย
สายแรก จะรับหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มันเลี้ยงลูกอยู่หรอ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
จ้าพี่
ออย อยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ได้ยินเปล่า
อ๋อจ้า
อยู่ไหน
อยู่คอนโด
เออ ไอลี่มันบอกพี่ว่าไปหาแกมันถึงยัง
ยังไม่เห็นเลย
เอานี่มันออกไปนานแล้วนะ
เอาดีๆ
เอา
งอนกันปะเนี่ย
เออ นิดนึง แบบทะเลาะทะเลาะกัน
ไม่เห็นนะโทรมาเลย
ไม่รู้ว่าก็มันบอกว่ามันจะไปหาแกแล้วเนี่ยออกไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ทำอะไรกันอีกแล้วปะเนี่ย
จะอำอะไรล่ะ มึงว่ากูตลกบ้างหรือไงออย ไม่รู้ว่าคือคุยกันตอนแรกก็ดีๆอยู่
เออ
แต่คือเหมือนแบบลี่มันไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปหาออยแล้วกัน
เออ น้องโทรไปเช็คดิ เดี๋ยวน้องโทรไปเช็คก่อน
อืมแต่คือแบบ
เขาไม่เห็นลงมา
มันซีเรียสนิดนึงออย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลี่มันมีคนอื่นหรือเปล่า
เอาดีๆ ไม่มีหรอก
มึงอย่ามาเข้าข้าง กูรู้สึกแปลกๆไม่ได้แกล้ง
พี่นาวแกล้งมัน เออ พี่ดาวแกล้งปะเนี่ย
จะแกล้งทำไมอะ
แกล้งจนจนไม่เชื่อไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ต้องร้องไห้ใช่ไหมถึงจะเชื่อ
เอ
ออยกูเจอมากี่รอบแล้วเรื่องเนี้ย
อ
กูสตรอง
ไม่แล้วพี่แล้วพี่ที่จะไปมีคนอื่นได้ยังไงพี่นาวทำงานกันยุ่งตลอดไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ก็เพราะว่าพี่ยุ่งไงพี่เลยไม่ค่อยได้คุยกับมัน พี่ก็ไม่รู้วันวันหนึ่งมันทำอะไรบ้างเว้ยแต่คือพี่อะเห็นในไลน์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันมีแบบคุ้นๆน่ะเออเหมือนมันเด้งขึ้นมาแต่พอจะไปดูอะไรเงี้ยลี่มันก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุยกับออยก่อน
ไม่รู้แฮะ
ดูมันอยู่กับมึงแล้วออยไม่ได้บอกกูปะเนี่ย
ไม่ได้อยู่สาบานวิดีโอคอลไหม
ยังไงวะเริ่มเครียดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็มามั้งน้องว่าเชื่อดีนะตอนพี่นาวมาแบบว่า ให้พี่นาวแบบรู้สึก ออให้ถึงอะไรเงี้ย
อืม
ถ่ายพี่ลีอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอะไรล่ะ กูอยู่คนเดียว
ถ่ายทั่วห้องเลยทำแน่นอนเลยเนี่ย
ไม่ได้อำเครียดจริงนะเนี่ยออย
จริงเหรอ โอ้ยอย่าร้องนะ เดี๋ยวร้องตาม
เดี๋ยวลองโทรหามันดิ พี่โทรไปแล้วมันไม่รับอะ
เออเดี๋ยวน้องลองโทรก่อน
เออ ที่นี่
ทุกคนตะเกียออยวิดีโอคอลมาหานาวรีเลยต้องรีบวิ่งหลบไปเลยทันที เพราะว่านางจะรู้ว่า เอ้ย แกล้งปะวะ แต่คือนาวอะติดยิ้มมันจะเชื่อปะเนี่ย
เดี๋ยวเราทิ้งออยไว้ก่อน ให้ออยอยู่ภายใต้ความสงสัยนะว่าออยกำลังพยายามตามหาความจริง เนี่ยมันโทรมาแล้ว
มันโทรมาแล้วแต่เราจะไม่รับสาย เราจะเงียบๆกันต่อไปงั้นเอาต่อไปนะคะ
เออ
เราจะโทรหาแต้มต่อไปก็คือวีนัทผู้ที่เคยอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดนี้ เธอมี
แต่วีนัทเนี่ยเป็นเพื่อนกับลี่มานานมากๆแล้ว ประมาณสิบปีไหมคิดว่าอาจจะเข้าข้างลี่
ไม่รับด้วย ตัดสาย
ไม่รับตัดสาย
นางอาจจะเลี้ยงลูกอยู่งั้นไม่เป็นไรเราโทรหาอีกแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปไหม
เออพิมพ์ไปบอกมึงกูมีเรื่องด่วน เออ ว่างแล้วโทรหน่อย มีเรื่องด่วน เออ พิมพ์ไปกล่อมลูกอยู่นางพิมพ์ไปว่ากล่อมลูกอยู่
เอองั้นบอกว่าเคเคไปดีกว่า
อืมมันนี่ไม่เนียนเลย พิมพ์อย่างนี้แบบมึงกูมีเรื่องด่วนเรื่องลี่เดี๋ยวนางก็โทรมา ตอนนี้นะคะ ทุกคนสถานการณ์ตึงเครียดมากเลย อย่างแรกเลยน้องออยเนี่ย โทรไปไม่ค่อยได้เรื่องเนาะ
เออมันซื่ออะ
มันมันซื่อมันไม่มีข้อมูลไม่ได้แบบมีมูลที่จะช่วยเรื่องตรงนี้เลยอะงั้นก็ตัดแต้มออยออกไปทิ้งนะคะ ตอนนี้ก็คือเรารอวีนัทนะคะ โทรกลับมา เพราะว่าตอนนี้วีนัทกำลังเลี้ยงลูกเดี๋ยวเรามารอดูกันวีนัทจะตอบเรื่องนี้ยังไง
เอาจริง ๆ อะ มันก็น่าสงสารนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วคือออยอะโดนลี่แกล้งบ่อยมาก ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริงเรื่องเท็จเรื่องอำอะไรเงี้ย มันก็เลยตอบไม่ถูกว่าเฮ้ยมันจะยังไงอะไรเงี้ย เออทุกคนก็คงรู้สึกว่าแบบมันยังไงกันแน่
เออ
เพราะว่าจริง ๆ ลี่อะนิสัยแกล้งเพื่อนมากๆเลย
แกล้งแบบไม่ได้ถ่ายลง YouTube แบบเนี้ย คือแกล้งแบบเหมือนแบบเวลาที่แบบจะไปหาเพื่อนไง เออ เนี่ยเดี๋ยวฝากรับของที่ใต้คอนโดหน่อยนะ กูอะฝากตัวสิ่งมีชีวิตไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเออชอบแกล้งออยแบบนี้ ออยมันก็เลยจะแบบยังไงวะ มึงยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้นะคะ วีนัทโทรกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองแกล้งวีนัทกันดูว่าจะช่วยลี่หรือไม่ตัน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 
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
ลี่มันบอกว่ามันจะไปหามึงมาถึงยัง
ไม่เห็นมีใครมาเลย
เอามันบอกกูว่ามันจะไปหามึงอะ
ทะเลาะกันใช่ไหมแบบเนี้ย
นิดนึง
ว่าละกูว่าไอ้ลี่ไม่มาหากูหรอกเพราะว่ามันถ้ามันมา
ไม่รู้
มันก็ต้องโทรมาหากูแล้วป่ะ
ก็มันบอกกูมันจะไปหามึง
มึงคิดว่าอีลี่จะมาหากูจริงๆอะเดี๋ยวกูโทรไปถาม
กูก็ไม่รู้เนาะมันเป็นคนบอกกูเองอะ
แต่กูว่า รู้ได้ไง
อยู่กับใครนะ
อีพีมันก็มั่วมันบอกว่าอยู่กับออย
โทรไปแล้วออยบอกไม่อยู่นี่โทรหาหญิงแล้วหญิงก็บอกว่าไม่อยู่มันอยู่ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนแรกอะมันทะเลาะกับกูไงแล้วทีมันก็บอกว่าเออแม่งเดี๋ยวไปหาเพื่อนมันก็บอกเอองั้นเดี๋ยวไปหาเพื่อนกูเลยถามไปหาใครบอกไปหานัด
สัญญาณหาอีนาว มันจำซอยบ้านกูได้หรือเปล่า จะมาหากูอะ
เอากูก็ไม่รู้ก็มันบอกกูแบบนี้กูก็เลยเออสงสัยแบบคงคุยกันแล้วมั้งอะไรเงี้ยคือวันเนี้ยตอนเช้าอะถ่ายวิดีโอกันอะไรเงี้ยมาใช้กูถ่ายคลิป cast งานเออแล้วกูก็เห็นแบบเหมือนไลน์คนนึงเด้งขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบทำอะไรอยู่
อืม แล้วมึงได้เข้าไปดูไหมว่าไลน์คนนั้นเป็นใคร
กูไม่ได้เข้าไปดู เพราะตอนนั้นน่ะถ่ายวิดีโออยู่ไง แต่พอถ่ายเสร็จอะกูก็บอกว่าเออยืมโทรศัพท์หน่อยอะไรเงี้ยตอนมันเช็คคลิปแล้วอะมันก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุยอะออยค้างอยู่แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ให้ แต่กูก็ตื้อถามมาแหละก็บอกว่าไม่เอาแป๊บหนึ่งคุยอยู่อะไรเงี้ยทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้นี่แหละที่แบบเออกูไปถามถามอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าแม่งจะอะไรนักหนาอะไรเงี้ยบอกเออมันไปหาเพื่อน
มึงอย่าเพิ่งคิดไปไกล เออ ไม่ต้องคิดมาก
เออพยายามอยู่
แบ๊
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว
อันนี้คือเก็บเก็บได้ดีที่สุดแล้วนะกับการหัวเราะอะกับนัดอะเพราะว่านัดไม่ขำไงแต่ตอนออยอะออยมันขำตั้งแต่แรกอะนาวก็เลยเก็บไม่ได้อะเออนาติดหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
นัดไม่หลุดเลย คิดว่านัดยังไง
นัดมีความวิเคราะห์นิดนึงว่าแบบเฮ้ย
เออ มันจริงจัง มันจริงจัง
มันไม่น่าจะไปไกลขนาดนั้นนะ เพราะว่าบ้านนัดกับบ้านนาวารี่เนี่ยห่างกันมาก แต่นัดอาจจะคิดว่าลี่อะปกติเนี่ย
อืม
คือเวลาลี่ไปหาเพื่อนอะลี่ไม่ค่อยไปเศร้าต่อหน้าเพื่อนเท่าไหร่ปะ
กูก็ร้องไห้หน้าร้านเหล้าออกจะบ่อย
เออเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าลี่อาจจะไม่ได้อยากไปนั่งร้องไห้ต่อหน้าเด็กหรือเปล่า
ไม่มันคงคิดว่าค่าแท็กซี่แพงอีลี่มันไม่มาหรอก
เอา
มันคงคิดอย่างนั้นมากกว่า
กรรม หรือมันคิดว่าลี่อาจจะ feel รู้สึกว่านัดไม่น่าจะว่าง
มันคิดแค่ว่ากูอะไม่นั่งแท็กซี่ไปแน่ๆ มันพูดอยู่มันไกล ค่ารถมันแพงอยู่แล้ว
กลัวมันจะโทรไปหาออยมากเลยตอนเนี้ย
แต่ออยมันจะบอกปะวะ
เออ นั่นน่ะดิ
ไม่บอกหรอกมั้ง โทรหานัทอีกรอบปะ
คงไม่หรอก
ตอนนี้โทรหานัทนัทก็ไม่รับสาย ประเภทเดียวกับหญิงเลย ไม่กล้ารับสาย ตอนนี้มันคงคิดอยู่อะตอบอะไรไดนาวดีวะ
ต่อไปหมดกันความน่าเชื่อถือของกู เพื่อนจะมองฉันยังไงเนี่ย
เออ
เออ แม่งมันอยู่กับคนอื่นก็กูโทรไปแล้วมันเหมือนพลาดรับอะ
ภาพลับด้วย
เออ กูว่ามันไม่ได้ปิดเครื่องมันแค่ตั้ง airplane
แต่กูโทรไปมันก็ปิดเครื่องนะ
มันชอบทำแบบนี้กับกู ตอนแรกกูเข้าใจว่ามันบล็อกเบอร์ แต่ถ้าบล็อกเบอร์มันก็จะขึ้นแค่ตูดตูดใช่ปะล่ะแต่คิดว่านิสัยมันนะน่าจะปิด airplane แหละ
แล้วมันพูดอะไรบ้าง
มันไม่ได้พูด คือมันนะเปิด พอมันเปิดปุ๊บใช่ไหม กูก็เออฮัลโหลอย่างเงี้ย แล้วเหมือนมันแบบกำลังไปปลายเสียงคุยกับใครไม่รู้เว้ย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เสียงเหมือนทอม
ตอนนี้กูไลน์ไปหามัน มันก็ยังไม่ตอบกูเลยนะ ยังไม่อ่านเลย ขอให้มันไม่ทำแบบนั้นละกัน
มันอาจจะดีกว่าที่มึงคิดใช่ไหม
อืม ถ้ามันเป็นถ้ามันทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ไง
ตอนนี้นะคะลี่คิดกับนาวแล้วว่า เราควรจะเฉลยเพื่อน ตอนแรกลี่ก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าให้เพื่อนเห็นคลิปด้วยตัวเองก่อน แล้วเราก็ให้มันเห็นด้วยตัวเองไปเลยแบบเออเฉลยด้วยตัวเองว่าเอ้าวันนั้นมึงโง่นะอะไรอย่างนี้
อืม อืมแต่คือประเด็นเพื่อนเนี่ยก็จะแบบค้างๆคาๆแล้วเพื่อนก็จะถามเราอยู่ทั้งวันว่าสรุปลี่ไปไหน
เออ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราโทรไปเฉลยเพื่อนกันนะคะเริ่มจาก
เออ แล้วมาดู react ดีกว่าอ่ะ
อ่ะ เริ่มจากคนแรก เดี๋ยวเราจะโทรหาออยต่อนะคะลี่คิดว่าออยต้องบอกว่ากูว่าแล้วเจลลี่มันแกล้งกูอีกแน่ๆเรา
อ้าวฮัลโหลพี่
เฮ้ยออยแม่งลี่มันอยู่คนอื่นจริง
เอาดีๆ รู้ได้ไงเหล่า
เออคือเนี่ย พี่โทรไปแล้วมันเป็นคนอื่นรับ
ฮะแล้วพี่ลี่จะตั้งใจให้ให้รับเพื่อ
พี่ว่ามันไม่ได้ตั้งใจให้รับ คือพี่โทรไปแล้วเหมือนแบบ พอมันรับขึ้นมามันเป็นเสียงใครไม่รู้อะแล้วนี่มันเหมือนสั่งให้หยุดพูดหรือไงพี่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าในสถานการณ์ตรงนั้นนะ
เฮ้ยซีเรียสนะเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูกเลย
เออน้องก็ซีเรียสนะเนี่ย คนอื่นรับเลยเหรอเป็นไปได้เหรอ
เหมือนพี่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะรับมากกว่า
คือแล้วเป็นผู้ทอมหรือเสียงผู้ชาย
ไม่รู้ว่าเสียงดูแบบนิ่งๆห้าวๆนิดนึงอะอาจจะทอมเปล่าวะ เป็นแค่
แต่ว่าไม่รับสายอย่างนี้เลยนะ เออ แต่ไม่รับสายน้องเลย
มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจรับไงออย แบบมือพลาดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แบบเหมือนเพิ่งเปิด พี่ว่ามันไม่ได้ปิดเครื่องหรอกแต่มันอาจจะ feel แบบว่าปิดโหมด airplane อะก็เลยเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมันเปิดอาจจะพลาดรับอะพี่ก็ไม่แน่ใจ
มือไปโดนกดอ่ารับแล้วพี่ลี่พูดว่าหยุดพูดด้วยเหรอ
มันเหมือนแบบ <coughs> อย่างเงี้ย
ไอ้คนนั้นพูดว่าอะไร
มันเหมือนเป็นการคุยกันอยู่อะในบทสนทนาตรงนั้นนะแล้วพี่ได้ยินแค่ปลายเสียงเฉย
เพื่อนหรือเปล่า
ๆนอย
พี่ดาวอย่าเพิ่งคิดไปไกลพี่โตหรือเปล่า อยู่กับพี่โตแล้วเป็นแฟนพี่โตอะไรอย่างงี้เปล่า
ไม่รู้อะเพื่อนแล้วว่าก็ไม่มีใครอยู่กับลี่เลยอะ
แล้วพี่โตอยู่ไหม
ไม่อยู่
ออยกูดีเอง
ฮะเห็นไหมว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเหงาอะบอกแล้วพี่น้ำทำคอนเทนต์
โอ้ยมึงนี่รู้อีกแล้วนะ
แต่ก็ซอกแซกเยอะเหลือเกิน
เออถามเยอะอยู่ว่ามึงเนี่ยแค่นี้แหละโถเอ้ยแกงออยไม่ไหวละเพราะออยมันโดนแกงบ่อย
อ๋อแม่งสงสัยอะ
ตั้งใจทำอะไร TikTok เหรอ
YouTube ลองอัดดูเก๋ๆ
โอเค โอเค
โอเคโหดูมันหัวเราะดิหัวเราะทุเรศมากเลยเหมือนแบบมันชนะแล้วรอบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่งพยายามจะวิดีโอคอลมากูก็ติดยิ้ม
แบบดูออกอ่ะ
รอบนี้ออยมันชนะนะ ปกติมันแพ้มาตลอดเลยนะ
เหมือนแบบเฮ้ยระวังตัวอะ
ระวังตัว แค่นี้แหละโทรหานัดก่อน
ใส่ตองคิดแล้วว่าพี่พี่ลี่อำแน่ๆแหละ
เอ็นดู แค่นี้นะจะโทรหาวีนัท
โอเค โอเค โอเค
มันหัวเราะสะใจมากเลยอะ
ลี่มันโทรมาบ่นๆกับกูอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนี่แหละบ่นว่าประมาณว่ามึงไม่ค่อยสนใจมันเลย วันนั้นที่คุยกับมันอะมึงก็อยู่ที่มันบอกว่าช่วงนี้นางละเลยเขาอะไรสักอย่าง ขอให้มันไม่ทำแบบนั้นละกัน
มันอาจจะดีกว่าที่มึงคิดใช่ไหม
อืม ถ้ามันเป็นถ้ามันทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่ไง
กูไม่ทำแบบนั้นแล้วแหละนะ
อีลี่
กูนึกว่ามึงจะจำเสียงไม่ได้เลยเนี่ย
กูแกล้งมึงอยู่กูอยากรู้ว่ามึงอะทีมกูไหม
กูไม่ทีมใครทั้งนั้นน่ะ
เอาเหี้ยไม่ทีมกูเหรอ
กูทีมผัวกูคนเดียว
กรรมมึงลืมไปหรือเปล่าว่าเราก็เคยช่วยกันเรื่องแบบนี้นะ
กูจะไม่ช่วยใครอีกต่อไปแล้วต่อไปเนี้ย
ทำไมอ่ะ เพราะว่ากูก็ไม่ได้ช่วยมึงไงเพราะมึงยังไม่มีชู้ใช่ไหม
อุ๊ย
ผัวกู
ฟังอยู่นะ
กลัวเรื่องเข้าตัวเองมากกว่า เห็นไหม
แล้วมึงไม่คิดหรอว่าการที่กูบอกเองนะว่ากูจะไปหามึงกูอาจจะไปหาคนอื่นก็ได้
กูก็แอบคิดอยู่นะ แต่เจ๊ก็ไม่พูดดีกว่า
อีดอกเอาตัวรอดเวอร์
ทะเลาะกันนะ
ไม่ทะเลาะ
เออ ไม่ทะเลาะจ้า
เออ เติมความหวานด้วยพวกมึงอ่ะ
ได้ยินไหมมึงอ่ะได้ยินไหมมึงอ่ะ
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วทำไมเข้าเรื่องกลัวเนี่ย แค่นี้
ไม่รู้เตือนไว้ก่อนแค่นี้แหละ
จ้ะ
Bye thank you
เออ
อืมรักกันรักกันรักกัน
ตอนนี้คืออย่างที่แน่ๆ นาวอะได้สาระแล้วหนึ่งเรื่อง เพราะว่า ออยก็บอกว่าพี่ลี่ก็ชอบบ่นว่าพี่นาวไม่ค่อยสนใจส่วนวีนัทก็บอกว่าเนี่ยลี่มันก็บ่นว่ามึงก็ไม่ค่อยสนใจ คือตอนเนี้ยมึงอะรู้ความลับกูแล้วว่ากูโทรไปบ่นกับเพื่อน แล้วมึงก็ต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะคะที่รัก
อืม รู้แล
ว่าความเป็นจริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ
้ว
มันไม่ค่อยสนใจนี่คือเรื่องจริง เอาเป็นว่าก็คาดหวังว่าทุกคนจะอยากจะดูลี่กับนาวต่อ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 ไปนะคะ ก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ กดทุกอย่างอะมันมีอะไรให้กดบ้างก็กดนะคะ ว่าอันนี้คือคลิปแรกลี่กับนาว แล้วถ้าคือทุกคนอ่ะอยากให้แบบมีลี่กับนาวอีก หรือจะให้ลี่แกล้งใครอะไรยังไงอีกก็บอกกันมานะคะ
ก็บอกได้เออหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรให้ทำอะไรอะไรเงี้ยก็บอกได้
ได้ เพราะว่าหลังจากวันเนี้ยเราจะตั้งใจกับการทำ
เดี๋ยวจะลองมาดู
YouTube มากขึ้นแล้ว
อืม เพราะว่าเราว่าง
ใช่
ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ดูจนจบ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย